หนู
อ๋อ
ค่ะ ก็คือหนูก็มีใบถูกต้องนั่นแหละหนูเปิดเมื่อวานเขาเข้ามาตรวจเหมือนกัน
ที่ร้าน
แต่ตรวจที่ร้านก็คือ
เอางี้ถึงจะมีใบอนุญาตอะแต่ถ้าเราไม่ติดฉลากในการขายแล้วขายออนไลน์ถูกไหม ขายออนไลน์ถ้าไม่ติดฉลากอะคือ
ปคบ.ระดมค้นเครือข่ายอาฟู่ แบงก์กันออนไลน์ตรวจยึดปืน BB GUN-BLANK GUN หลายรายการ ทุกข่าวทุกความรู้สึกกับดิฉันเบญจมาศ อักษรนิต กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภค และเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมนำโดยตำรวจชุดปฏิบัติการที่ 1 กองกำกับการ 1 บก.ปคบ.จับกุมนางสาวตั๊กหลังสืบสวนพบแอปพลิเคชัน Facebook ชื่ออาฟูแบงค์มีการโพสต์โฆษณาสินค้าอาวุธปืนแบงก์กัน ที่จำลองเลียนแบบอาวุธปืนจริง เป็นสินค้าที่ควบคุมฉลาก และมีการเชิญชวนให้เข้ามาชมสินค้าในไลน์กลุ่มที่ชื่อว่าแบงก์กัน 1-7 ซึ่งเป็นกลุ่มส่วนตัวลับเฉพาะในกลุ่มไลน์ลักลอบขายปืนแบงก์กันโดยส่งสินค้าทางไปรษณีย์มีผู้สนใจและสั่งซื้อเป็นจำนวนมาก โดยไม่มีการตรวจสอบผู้ซื้อและบันทึกประวัติผู้ซื้อ เพื่อตรวจสอบหลังการจำหน่าย จึงเป็นที่นิยมในกลุ่มที่มีการนำปืนแบงก์กันมาดัดแปลง เพื่อใช้กับกระสุนจริง โดยผู้ใช้บัญชีไลน์ชื่ออาฟูเป็นแอดมินของกลุ่ม ต่อมาเจ้าหน้าที่ทำการล่อซื้อ โดยมีนายอาทิตย์หรืออาฟูเป็นผู้ขายให้ ตกลงซื้อขายอาวุธปืนแบงก์กันพร้อมลูกกระสุนในราคา 5,800 บาท ชำระผ่านธนาคาร เจ้าหน้าที่สืบทราบว่าอาวุธปืนแบงก์กันถูกส่งมาจากพื้นที่อำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรี และบุคคลมาส่งสินค้าคือนางสาวตั๊กซึ่งเป็นเจ้าของร้านปืน BB GUN ในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี เจ้าหน้าที่จึงเข้าตรวจค้นสถานที่ ซึ่งเชื่อว่าเป็นแหล่งจำหน่ายและเก็บของกลางไว้ พบอาวุธปืน BB GUN จำนวน 40 กระบอก และอาวุธปืนแบงก์กันจำนวน 3 กระบอก กระสุนปืน BB GUN และแบงก์กันหลายรายการนำส่งพนักงานสอบสวนกองกำกับการ 1 บก.ปคบ.เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
หนู
อ๋อ
ค่ะ ก็คือหนูก็มีใบถูกต้องนั่นแหละหนูเปิดเมื่อวานเขาเข้ามาตรวจเหมือนกัน
ที่ร้าน
แต่ตรวจที่ร้านก็คือ
เอางี้ถึงจะมีใบอนุญาตอะแต่ถ้าเราไม่ติดฉลากในการขายแล้วขายออนไลน์ถูกไหม ขายออนไลน์ถ้าไม่ติดฉลากอะคือมันต้องมีบอกความเร็วความอะไร
ขอไฟหน่อยขอไฟหน่อย